เฮ้ยเฮ้ยเสียงอะไรอะเสียงอะไรอะ
โอ้ยตื่นสักทีพี่กุ๊กกุ๊ก ตอนเนี้ยมีปีศาจ hamood habibi บุกหมู่บ้าน
ปีศาจ hamood habibi บุกหมู่บ้าน เฮ้ยเดี๋ยวนะหรือว่าต้นกำเนิดของเสียงฮามูดฮามูดนี่ก็คือมันอะเฮ้ยไม่ได้การละอย่างนั้นเราต้องไปบินโดรนพิสูจน์ว่ามัน ยังมาบุกอีกแล้วไอ้ผีปีศาจเสื้อเขียวโรคจิตอะนะที่มันร้องฮามูด
ใช่พี่กุ๊กกุ๊กร้องอย่างนั้นเลย
เฮ้ยน่ากลัวมากเลยอย่างนี้เราต้องไปบินโดรนพิสูจน์กันทุกคนไปดูกัน โดรนขึ้นไปเรียบร้อยแล้วนะทุกคนไปอุ้ยเฮ้ยนี่นะพี่กูหลับกลางวันชัดๆเลยโอ้ยเฮ้ยแต่เสียงมันยังแบบว่า หายไปแล้วนะทุกคนนะพอเราบินโดรนอะเหมือนมันจะรู้ว่าเราอะบินโดรนพิสูจน์มันนะ อืม เนี่ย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 เสียงมันอยู่แถวหมู่บ้านเราใช่ปะแล้ว แสดงว่าตัวมันอะก็จะอยู่แถวนี้แหละทุกคนอืมอืม เฮ้ยแต่ว่าไอตัวสีเขียวๆนะทุกคนนะเราต้องตามหามันก่อนนะ ใส่เสื้อสีเขียวนะ hamood habibi นะแล้วก็ผมแบบทรงแบบ ทรงแบบแอฟโรอะทุกคน อืม เฮ้ยยังไม่เจอเลยยังไม่เจอคนด้วยนะเนี่ยตอนเนี้ย เหมือนตอนเนี้ยคนมันนอนหลับอยู่ในบ้านอะเหมือนเหมือนพี่กุ๊กกุ๊กอะเพราะมันร้อนมากเลยทุกคน นี่หน้าหนาวจริงปะเนี่ย จู่ๆก็ร้อนจู่ๆก็เย็นนะทุกคนนะเฮ้ย ทุกคนไม่เจออะไรเลยอะเฮ้ย hamood habibi ตัวเป็นๆเลยทุกคน เดี๋ยวนะอันนี้ด้านบนนะคะ เฮ้ยจู่ๆมันก็หายไปแล้วว่ะทุกคนเฮ้ยเป็นไปได้ไงอะ เฮ้ยแต่ว่าทุกคนสังเกตเห็นไหมเมื่อกี้มันถืออัน เข็มฉีดยาด้วยอะนี่ไงมันโผล่มาแล้ว <gasps> นี่ไงมันพูดhamood habibi ดูดิดูตัวมันนี่เฮ้ย มันไม่ธรรมดาแล้วนะทุกคน เฮ้ยมันโผล่มาแบบนี้เฮ้ยดูดิเราซูมจากระยะไกล ฮามูด เฮ้ยมันจะกินโดรนเราเฮ้ยทุกคนเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทุกคนเฮ้ยเฮ้ยมันจะชนโดรนเราไม่ธรรมดาเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตอนนี้โดรนของเรานะคะมึนๆอยู่นะคะแป๊บนึงนะเฮ้ยทุกคนหลังจากที่เมื่อกี้นะเราบินโดรนนะแล้วก็โดรนมันดูดโดรนของเราเข้าไปนะคะเฮ้ยเฮ้ยโดรนของเราออกมาได้แล้วทุกคนโอ้เฮ้ยแล้วหนีมันก่อนนะทุกคนคือตอนนี้มันอันตรายมากเลยนะเพราะว่าถ้ามันกินโดรนเราไปนี่คืออิ่มได้เลยนะคะ ไปไปรีบไปก่อน ทุกคนพี่กูไม่แน่ใจว่าไอตัวเนี่ยมันมีกี่ตัวนะคือเพราะไอปีศาจผีโรคจิตเนี่ยหรือว่ามันมีแค่ตัวเดียวที่เป็น hamood habibi ถ้ามีอีกตัวก็จะเป็นฮามัดฮาบีบีถ้ามีอีกตัวก็จะเป็นฮามิดฮาบีบีหรือเปล่าเออก็ไม่แน่ใจนะคะ หรือว่าเป็นฮาบีบีฮาบูบูฮาโบแบเฮ้ย ไม่แน่ใจดิเฮ้ยแต่ว่าไอปีศาจตัวนี้นะมันดังมากเลยนะในอินโดนีเซียทุกคน มันจะเป็นโรคจิตนะที่แบบว่า ไล่ผู้หญิงอะทุกคนเออ เอาละละเรามาตามมันกันต่อ ทุกคนตอนนี้นะเรากำลังตามหามันกันนะคะ คือมันพยายามจะกินโดรนเราด้วยนะ เพราะมันอ้าปากกว้างมากเลย อ้าปากกว้างเหมือนหลุมดำเลยนะทุกคนนะ เฮ้ย ทุกคน คือตอนนี้นะมันหายไปแล้วอะตัวมันใหญ่ขนาดนั้นมันจะหายไปได้เหรอ เออ เฮ้ย นี่มันอุลตร้าแมน ทุกคนอุลตร้าแมนมาเพื่อปกป้องโลกของเรา เย้ เรามาดูกันว่าอุลตร้าแมน เอาอุลตร้าแมน ว่าไปไหนแล้วล่ะ ทุกคน อุลตร้าแมนหายไปไหน เฮ้ย เฮ้ย ทุกคนตอนนี้สัญญาณคลื่นแทรกคลื่นแทรกแล้วนะคะ นี่ขึ้น อุลตร้าแมนสู้กับ hamood habibi ปึ้ง ทุกคน อุลตร้าแมนมาช่วยโลกสู้กับ hamood habibi เย้ hamood habibi แพ้แล้ว อ้าว เฮ้ย hamood habibi วิ่งหนีไปแล้ว โอ้โห ทุกคนไม่ธรรมดาเลย อุลตร้าแมนนี่เก่งจริงๆเลยนะคะโอ้ใช้พลังจากดวงอาทิตย์ เอ้า ทุกคนตอนนี้เราบินโดรนเริ่มมาเจอตุงตุงตุงสมูราอีกตัวหนึ่ง ตุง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 สมูรามันจะทำร้ายโดรนเราหรือเปล่าเนี่ย เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ อันนี้จะเป็นมุมกว้างนะ เราเปลี่ยนมุมเพื่อดูแบบมุมสูงนะคะ มันอาจจะเป็นการต่อสู้ระหว่างอ้าวอุลตร้าแมนกับตุงตุงหรือเปล่าเออ เพราะว่า hamood habibi วิ่งหนีไปแล้วนะ เฮ้ย แต่จุดที่วิ่งหนีมันเป็นจุดที่ตุงตุงตุงอยู่หรือเปล่าวะ เป็นไปได้ ไม่หรอกมั้ง เฮ้ย hamood habibi อ่ะมันน่ากลัว มันเป็นปีศาจโรคจิต มันต้องเจอกับอุลตร้าแมนพระเอก ผู้พิทักษ์โลกแบบนี้แหละ เฮ้ย แต่ถ้ามาเจอตุงตุงตุงขึ้นมา มันจะใครจะชนะล่ะนะ จุดๆนี้เราก็ไม่รู้นะ โอ้ตึกตรงนี้ใหญ่มากเลยเราสูงเกินอ่ะ เฮ้ย คลิปนี้นะ คือเป็นประวัติศาสตร์มากที่เราจะบินโดรนแล้วเราเจออะไรแบบนี้นะ เฮ้ย ได้ยินเสียง hamood habibi ไหมทุกคน เสียงมันแว่วมาตามลมอ่ะ เฮ้ย ก็ไหนว่ามันแพ้ไปแล้วไง มันยังจะหลอนหูอยู่เหรอ เสียงที่หลอนหูหลอนประสาทของมันนะคะ คือฮามูด ฮามูด อย่างนี้เลยนะ เฮ้ย มันหายตัวไปแล้วทุกคน เฮ้ย แต่เดี๋ยวนะ ได้ยินเสียงมันเข้มขึ้น <gasps> hamood habibi สู้กับตุงตุงตุงซาฮูรา แล้วก็ทีมเข้มใส่ตุงตุงจอนตุงตุงสู้คิด <gasps> ไอhamood habibi โหดมาก